อยู่ผู้เดียวบ่คะ
อยู่กับหลานกับเอื้อยนี่ล่ะ
ว่าจะไปแวะบ้านนะครับแวะมันอีกก่อน
บ่ไปลองไปเบิ่งอีพ่อยอยู่บ่ล่ะ
ค่อยได้ครับ
พ่อยลูกสาวเจ้านี่ล่ะ
มีป้าอยู่
ว้าวอยู่ถ้าไปทางก็ได้อยู่บ่
ได้ใส่ถังก็ได้ค่ะ
ในครั้งก็ได้ครับ
เมียเพิ่นละผู้บ่งามเนาะ
เป็นใครผมไปไหว้ผมไปไหว้หลวงพ่อโสธรมา
บ่
ครับ ผมก็เลยมาฝากนั่นใคร
ใครหลวงพ่อ
ใครไหว้หลวงพ่อบ่เป็นหยังดอกเนาะ
บ่เป็นหยัง
ใครไหวหลวงพ่อ
ไหว้หลวงพ่ออืมมันฝากที่บ้านมีหวยตักบ่
มีอยู่เบิ่งเบิ่งวิทย์เด้อใส่ลูกชายบ่ได้มา
ลูกชายอยู่ในรถค่ะ ตักน้ำแข็งใส่น้ำอยู่วะ
นี่บอกกุ้งสิไปเลี้ยง
ครับ
อุ้ยคือบ่มาเฮ็ดอยู่บ้านเฮาแหน่
บ้านทางมันเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้ครับ
สิเอาอันนั้นป้าใส่ละปล่อยบ้านเจ้าบ่มาเฮ็ดป่ะ
ให้คุณครูให้คุณครูซื้อมาติครับ
ไปสิไปหาซื้อจังได๋ซื้อจังไดก็บ่คือป้าเจ้า
แม่นบ่
ยินหน้าบ่นิดติล่ะ
ตัวนี้กุ้งสดๆบ่มีสารเคมี
เออ
ครับ
ยินหน้าบ่ก่อน
ฝากขอหลานนำเด้อครับ
จ้าอุ้ยบักหลาย
กุ้งสดๆบ่มีบ่มีสารเคมีคันเรากินนำตลาดนั้นมีอยู่ครับ
ถ้าในเมื่อเอาค่ะ
มาเอาของมาเอาของมาฝากยายก่อน นี่ครับ
ใครค่ะ
ต้องขาดเลยบ่
ค่ะสองถาดเลย
โอ้ย ขอบคุณหลายๆ
ค่ะ